เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นค่ะกับเรื่องสังคมผู้สูงวัยค่ะรัฐบาลได้มีการดูแลอย่างไรบ้างนะคะคุณผู้ฟังมาดูกันนะคะซึ่ง รัฐบาลดูแลนะคะและพร้อมเดินหน้าอำนวยความสะดวกเปิดตัวรถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่ให้บริการเชิงรุกหกด้านค่ะเพิ่มการเข้าถึงสุขภาพได้ปีละกว่า สองหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลค่ะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเปิดตัว รถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่ค่ะเพื่อให้ผู้สูงอายุซึ่งจากข้อมูล ปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีผู้สูงอายุกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโรคประจำตัวมากกว่าสองโรคนะคะซึ่งได้เข้าใช้บริการผู้ป่วยนอกกว่า หกสิบแปด ล้านครั้งและบางส่วนเนี่ยยังเข้าไม่ถึงการบริการโดยรถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่จะให้บริการสุขภาพเชิงรุกหกด้านทั้งตรวจรักษาโรค เอ็น ซี ดี นะคะตรวจสุขภาพเบื้องต้นคัดกรองช่องปากให้คำปรึกษาโภชนาการและฉีดวัคซีนทางนี้นะคะเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คนต่อปีค่ะซึ่งนายคารมก็ได้บอกนะคะว่าข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขพบว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ค่ะมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า สิบสี่จุดสามเจ็ด ล้านคนของประชากรทั้งหมดและก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะซึ่งเป็นความท้าทายด้านสุขภาพจากปัญหาการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังสำหรับโรคที่พบมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงค่ะเบาหวานและก็หัวใจนะคะโดยผู้สูงอายุมากกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีโรคประจำตัวมากกว่าสองโรครวมถึงมีปัญหาสุขภาพที่พบบ่อยเช่นการมองเห็นสุขภาพช่องปากภาวะสมองเสื่อมแล้วก็การพลัด ตกหก เอ่อ การพลัดตกหกล้มนะคะหากไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมก็อาจจะนำไปสู่ภาวะพึ่งพิงแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตนะคะในระยะยาวทำให้ต้องเข้ารับบริการสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดความแออัดใน โรงพยาบาลรัฐมากขึ้นค่ะ โดยรัฐบาลนะคะโดยสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรผู้เพื่อผู้สูงอายุกรมการแพทย์ได้มีการพัฒนารถตรวจสุขภาพ สูงวัยเคลื่อนที่ค่ะเพื่อที่จะนำมาให้บริการสาธารณสุขออกไปถึงชุมชนและก็กลุ่มเป้าหมาย รถตรวจสุขภาพเคลื่อนที่หนึ่งคันจะช่วยเพิ่มโอกาสเข้าถึงบริการให้กับผู้สูงอายุได้ถึง สิบส องเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรถตรวจสุขภาพสูงวัยเคลื่อนที่มีบริการ หก บริการหลักนะคะ ได้แก่การตรวจรักษาติดตามให้คำปรึกษาด้านโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ภาวะสมองเสื่อมและภาวะหกล้มค่ะ ตรวจคัดกรองสุขภาพช่องปาก ให้คำปรึกษาทางไกล โดยทีมสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงอายุ ตรวจสุขภาพเบื้องต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวัดความดันตรวจเบาหวานชั่งน้ำหนักนะคะ ให้คำปรึกษาด้านโภชนาการและกิจกรรมพัฒนาร่างกาย และก็ฉีดวัคซีนและเวชภัณฑ์เบื้องต้นค่ะ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวถือว่าเป็นนวัต เอ่อ ถือว่าเป็นนวัตกรรมสำคัญนะคะ ที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการ ส่งเสริมการป้องกันโรค แล้วก็สนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ลดภาระของโรงพยาบาลและลดภาระของพี่น้องประชาชนในการเดินทางโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการเปิดตัวรถตรวจสุขภาพผู้สูงวัยเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งรัฐบาลก็ได้มีการออกมาดูแลผู้สูงวัย เพราะตอนนี้ประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของ ต้อง ต้องบอกว่าข่าวดีนะคุณผู้ฟังเริ่มต้นรายการ เรื่องแรกของเรานะคะ